ตี 3มาจนถึงตอนนี้ ตี 5จะครึ่งละ ก็ 2 ชั่วโมงครึ่ง ใกล้เวลาที่เราจะต้องเคลื่อนย้ายนะคะ ไปเจริญเมตตานอกสถานที่ หลังจากนั้นเราก็จะได้แผ่อุทิศบุญกุศลนะคะ ไปยังผู้ล่วงลับ ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องไปแผ่ที่นู่น ไม่เอาที่นี่เลยล่ะ ก็การแผ่เมตตานะคะ การเจริญเมตตาภาวนา เราจะแผ่ให้ผู้ที่มีอายุ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าการอุทิศบุญนั้นเราจะอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะ ทีนี้ที่ไปนอกสถานที่นี่ก็คือว่าเราอยู่ในที่ที่ประจำ มันก็เป็นความเคยชิน โอ้ อยู่ที่นี่ จิตเราเคยชิน กำลังสติเราก็จะอ่อน กำลังสมาธิเราก็อาจจะอ่อนนะคะ แต่พอเราไปนอกสถานที่ เราก็เหมือนว่าเราได้ไปฝึกภาคสนามอีกระดับหนึ่ง พอเราฝึกความเตรียมพร้อมเรียนรู้ทักษะแล้ว ออกไปนอกสถานที่ ไปดูนะว่าเราไปเจอนั่นเจอนี่ เมตตาที่เราเจริญมา มันจะหายไปไหม หรือว่าเราจะสามารถจะเจริญประคองจิตของเราให้อยู่เมตตาภาวนานั้นต่อไปได้นะ โดยมีกำลังสมาธิ แล้วก็มีกำลังสตินะคะ คอยประคองจิตของเราไม่ให้มันไหลลงไปในทางที่ไม่ควร แล้วก็กั้นไม่ให้เราไปในที่ชั่ว โดยมีการเจริญวิปัสสนาต่อก็คือสำรวจนะ เอาสัมปชัญญะของเราสำรวจกายสำรวจใจของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มันจึงจำเป็นออกไปนอกสถานที่นะ ทีนี้การออกไปนอกสถานที่นั้นมันก็ต้องเลือก ต้องมีครูบาอาจารย์ก่อน ถ้าเราดุมๆดำๆไป โดยที่ไม่มีผู้นำทาง หรือจะมีแผนที่แต่อ่านแผนที่ไม่เป็น หรือเพิ่งจะศึกษาใหม่จบใหม่ มันก็อาจจะให้เจออุปสรรคนะคะ ลองผิดลองถูก บางครั้งอาจจะพลัดหลงทางไปได้นะ ฉะนั้นการที่มีผู้นำทางนะ การไปท่องเที่ยวที่ไหนมีไกด์มันก็สะดวก ฉันใดก็ฉันนั้นในทางที่เจริญภาวนา ไม่ว่าจะเป็นกรรมฐานแบบวิธีไหนก็ตาม ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินทางถูกแล้วนะคะ พาเราเดินทางมันก็จะสะดวกนะ ขณะที่เราเคลื่อนย้ายออกไปนะ จิตของเราก็ยังประคองนะในการเมตตาตนอยู่นั่น ภาวนานะ ขอให้เราเนี่ย ตัวข้าพเจ้าจะอวยชัยตัวข้าพเจ้าเอง ตัวข้าพเจ้ามีความสุข ให้ตัวข้าพเจ้าไม่มีเวร แล้วก็ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็ไม่ผูกพยาบาทใคร แล้วก็ไม่มีใครเบียดเบียน จะเป็นผู้มีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด ประคองจิตของเราไปแบบเนี้ยนะคะ ไปจนกระทั่งไปถึงขณะเดินทางนะคะ พอไปถึงสถานที่เราก็ แผ่เมตตา นะ ด้วยความปรารถนาดีของเราที่ข้าพเจ้าปรารถนาดีอวยชัยให้ตัวข้าพเจ้านั้น มีความสุข ปราศจากทุกข์ ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนใคร และก็ไม่มีใครเบียดเบียน มีชีวิตที่อยู่เป็นสุข รักษาตนให้รอดปลอดภัยจากภัยทั้งสิ้นทั้งปวง ณ บัดนี้ได้มาณที่แห่งนี้ ส่วนกุศลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ตั้งใจเพียรมา ในการเจริญเมตตาภาวนา จนถึงขณะนี้ ข้าพเจ้าพอมีกำลังสติกำลังปัญญาในส่วนที่บริสุทธิ์ของข้าพเจ้า เจตนาตั้งตรงขออุทิศส่วนที่ดีส่วนบริสุทธิ์นี้ เพื่อที่การกระทำละออกจากความโลภโกรธหลงโดยสิ้นเชิงขออุทิศ ไปยัง บุพการีของข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายที่อยู่แห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งอยู่แห่งนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งผู้ที่เห็นตัวไม่เห็นตัว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับบุญของข้าพเจ้าณบัดเดี๋ยวนี้ หากท่านทั้งหลายทุกข์ขอให้ท่านทั้งหลายพ้นทุกข์หากท่านทั้งหลายสุขขอให้ท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และเปลี่ยนภพภูมิจิตภพภูมิใจให้สูงขึ้นตามคำสั่งสอนของสัมพุทธเจ้า ตามสมควรแก่ธรรมณบัดนี้เทอญ ก็เอาสั้นๆง่ายๆแบบนี้นะเท่าที่จิตของเรามันรู้สึกนะในส่วนที่ดีก็ให้เข้าไปเลย นะคะไม่ต้องแต่งจิตไม่ต้องแต่งคำพูดอะไรจิตของเรามันรู้สึกยังไงก็ให้ไป ขอนึกอะไรไม่ออกก็สิ่งดีๆส่วนบริสุทธิ์ข้าพเจ้าที่ทำมาก็ขอให้ท่านหลายจงโมทนาบุญบุญนี้จนถึงแก่ท่านอย่างนี้ก็ได้นะคะสั้นๆถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีให้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนให้ถึงตัวถึงตนนะคะไม่ใช่ว่าไปแอบให้นะแล้วก็บอกว่าตัวเองให้ละ แม้กระทั่งการให้เรายังไม่อาถรรพ์ที่จะให้นะแล้วอย่างนี้นะคะเราจะเอาส่วนที่มันเป็นกุศลเข้าตัวเองได้ยังไงเพราะนั้นในการทำดีเราต้องอาถรรพ์ที่จะให้ถึงตัวให้ด้วยความเคารพนะทานนั้นมันก็ส่งอานิสงส์แก่เราแต่ถ้าเราให้นะคะให้ในสิ่งที่ เรา ให้แบบขอไปทีให้รู้ว่าให้เพื่อคนอื่นถามว่าเราได้ให้แล้วเหล่านี้นะคะเรียกว่าเป็นให้แบบอีแอบนะ แม้กระทั่งความดีเรายังไม่อาถรรพ์เรายังทำแอบเลยสุดท้ายเราก็โกหกตัวเองศีลของเราก็ไม่ดี นะคะอันนี้ก็ลองสำรวจตัวเองดูแล้วผู้ที่รอรับบุญเราจะได้รับบุญมากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับพลังกำลังสติกำลังสมาธิกำลังปัญญาของเราแล้วก็เจตนาที่เราตั้งใจจะให้ค่ะ